เท้าซ้ายย่างลงไปนับหนึ่ง ตามด้วยเท้าขวาย่างไปนับสองและย่างเท้าต่อเนื่อง
เนื่องจากคุณกรณ์จริงเขาติดภารกิจ
และท่านที่ ของท่านรสชนะครับ ในวันนี้โดยเฉพาะจะมีลูกชายของครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเลยครับ
ดีนะครับที่เป็นประโยชน์ที่ รองผอท่านได้แจ้งไปแล้วความฝันของท่านคงจะเป็นจริงนะครับก็ขอ
ครูชานุครับเป็นครูรู้ครับ คนนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียกง่ายๆครับครูรู้ยามรู้อะไรก็ว่าไปครับ ท่านจบหลายสาขาครับคนนี้ความสามารถเยอะครับ สำหรับลำดับต่อไปไม่ยาก เราไม่ใช่กลุ่มไหนเนี่ยรู้ด้วย เราไม่ใช่กลุ่มไหน
อ๋อใช่ใช่ เลขผลไม่ได้
นี่ถ่ายรูปได้ด้วย นี่คุณเอบอกถ่ายรูป
วันนี้เลยไม่เห็นน้
เหยียบมือ เหยียบมือครับเฮ้ยจีน้ำนี่นนท์ อ๋อ ไปแล้วเอาน้ำไปด้วย ไปก่อนไปก่อน น้ำมาเฮ้ยพี่นิวเดี๋ยวมา เฮ้ยวิ่งทำไมอ่ะ เดินเลยอ่ะ มาคน คน อันตราย โอ้โหครับ โอ้ยมันขึ้นยังขึ้นยังขึ้นเดี๋ยวชิบขาด โอ้ลึกตรง
หน่อยเร็ว
ลอยจริงครับมาลอยลอยเลยครับขาติดพื้นเลย
โค้งไหม ไปหมดเลย
เหลืองเกงใน
โชว์เลยโชว์เลย
พรุ่งนี้
กลุ่มเนี้ย อ่านทุกฐานเลยคนอื่นเขาข้ามน้ำไม่ได้ลูกน้ำมันแรงมากต้องตีกลับไป
แตกก็เก็บไว้ก่อน กี่ลูกที่ไม่แตก เร็วครับเร็ว
ไม่เดินไปค่ะเดินไปเลยครับแม่ เดินไปเลยครับ ใช่แม่ เอาเหรอ มันมีน้ำเย็นอยู่ข้างบนไปกินน้ำเย็นข้างบนป่ะ ขวาเลยขวาจอดรอหน้าสวนสมุนไพร
มอสพี่เป็นคนขับให้ป๋า พี่เป็นคนขับให้ป๋า ตอนนั้นน่ะวนไปที่ แม่บอกว่าวนกลับ แม่ก็เลยวนกลับที่คับซิ่ง
สวัสดีครับผมแฮกมาจากโรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาคมครับมาเรียนที่นี่เป็นคอร์สแรกครับ ที่นี่ให้อะไรมากมายครับเช่นเสื้อนะครับคลาสสิกมากเรียนกับเซเอสคลาสสิกสุดครับ ไอดอลสุดยอด
สวัสดีครับผมชื่ออะตอมภาวันวิบูลย์สมัยมาจากโรงเรียนอมตยกุลนะครับ
จริงเหรอ
ผมมั่นใจครับว่าถ้าคุณเรียนเนี่ย คุณติดแน่นอน
ครับผมชื่อกีตาร์เด็กชายฐานทัพพวกอินมาจากโรงเรียนสิริรัตนาธรนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณมาเรียนที่เนี่ยถ้าคุณต้องติดลูกหลานเลยหลนคุณต้องภูมิใจในตัวคุณแน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมชื่อมีนะครับมาจากปทุมคงคา ถ้ามาเรียนที่นี่ได้ความรู้มากมายครับ แล้วก็สูตรลัดต่างๆ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนะครับว่าผมก็มาเรียนที่นี่ได้หลายคอร์สนะครับก็ได้ความรู้มากมายครับได้สูตรของพี่เอสไปเยอะเหมือนกันนะครับก็นำไปใช้ในการสอบเตรียมทหารได้ดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเวฟมาจากโรงเรียนบางกะปิครับผมก็เรียนที่ได้หลายคอร์สแล้วครับสูตรเรียนก็ใช้ได้ทั้งที่โรงเรียนและสอบเตรียมทหารนะครับใช้ได้ดีมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อเนทครับมาจากโรงเรียนบางกะปิครับคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สแรกที่เรียนครับก็ได้สูตรลัดของเพจมากมายนำไปใช้ในการเรียนครับ
สวัสดีครับผมชื่อฟูจิครับ ผมมาจากโคราช อะไรวะ มาเรียนที่นี่ก็ แม่พามาไม่อยากอยู่บ้าน ไม่มีความรู้ก็เลยมาอยู่นี่ได้ความรู้ขึ้นครับ พอแล้วครับ
ผมชื่อภูมิครับ อยู่โรงเรียนสามชุกรัตนาโภคาราม อยู่จังหวัดสุพรรณเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ เข้ามาเรียนมีคนแนะนำแม่แนะนำมาครับ ว่าพี่เอสสอนดีมากครับ แล้วก็ได้ความอดทนนะครับอยู่ แล้วก็ได้หลายอย่างครับ เป็นสูตรต้นแบบครับ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูริศรีศิลภาพวันนี้ผมจะมารายงานเรื่องรายได้โรงเรียนจักรดาวนะครับโรงเรียนจักรดาวทำให้ผม มีความ ซื่อสัตย์และทำให้มีระเบียบวินัยขึ้น ผมอยู่โรงเรียนละหมาดซึ่งเป็นโรงเรียนที่ ชอบนะครับและผมได้เรียนที่นี่เพื่อการเป็นทหารขอให้ทุกคนที่ติดหรือไม่ติดก็อย่าท้อนะครับขอบคุณครับ